โอเคค่ะ ในช่วงที่สองของรายการ DHAMMA FINEDAY ของเรา ก็คือว่าโพธิวัณณาบ้านนี้มีรัก วันนี้เราได้มีการสัมภาษณ์วิทยากรของมูลนิธิโพธิวัณณา ก็คือท่านอาจารย์พรหมชัยอ่ำบำรุง ซึ่งจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกรรมค่ะ คือที่หนูจะถามเนี่ย หนูอยากรู้ว่านักมวยที่เขาต่อยกันจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ เขาทำกรรมอะไรกันไว้เหรอคะ ในฐานะที่อาจารย์เคยเป็นนักมวยมาก่อน ช่วยให้ความรู้ด้านนี้ทีค่ะ
ก็ขอสวัสดีผู้ท่านผู้ชมนะ กรรมก็คือการกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กรรมที่เกิดขึ้นจะเจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ดี กรรมที่เกิดขึ้นที่ที่พระพุทธเจ้าว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นพวกพ้อง กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมเป็นมรดก เราทำกรรมอย่างไรก็ได้รับผลกรรมนั้น เราตีเขา เราเตะเขา เราต่อยเขา เราฆ่าเขา เราพูดไม่ดีกับเขา กรรมส่วนนี้ก็จะย้อนกลับมาหาเรา คนส่วนใหญ่ก็คือผิดศีลข้อที่หนึ่ง ที่ว่าโดนทุบโดนตี เห็นไหม โดนทุบโดนตี คนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เป็นโรค เห็นไหม โรคนั้นเป็นโรคนี้ บางทีกินอยู่กินยาก็ ก็ไม่หาย อย่างดีก็ได้แค่ทุเลา เพราะคนก็ยังยึด ยังทุกข์กับสังขาร กรรมก็คือการกระทำ ฉะนั้นคนเกิดมาบางคน คนเกิดมาเห็นไหม แขน แขนด้วน ขาด้วน หูหนวก ตาบอด แขนลีบ เห็นไหม บางคนพิการมาตั้งแต่ ตั้งแต่กำเนิด
อืม
แต่บางคนเกิดมาไม่กี่วัน มา ไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี บางทีก็มีกรรมมาตัดรอน เห็นไหม บางทีก็แขนขาดอย่างเงี้ย
อืม
รถชน บางคนต้องตัดทั้งสองข้างก็มี
อืม
เห็นไหม โรคบางอย่าง กรรมบางอย่าง ส่วนใหญ่แล้ว ก็คือผิดศีลข้อที่หนึ่งกัน เห็นไหม อย่างคนอายุสั้น
อ๋อ
ก็เพราะว่าเคย เคยผิดศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย วิบากกรรมตัดรอน เหมือนคนที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย บางครั้งนะ เนี่ย บางครั้งเขาไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เขาก็ไม่รู้ บางคนกว่าจะมาปฏิบัติธรรมได้ ก็ยังโดนมีวิบากกรรมนะ
อืม
นะ วิบากกรรมตัดรอนก็คือตายก่อน เกิดอุบัติเหตุ เนี่ย เมื่อ เมื่อสองวันที่ผ่านมา เห็นไหม เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์เรื่องหน้าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาที่โดนทุบ โดนตี โดนดุ โดนด่า โดนว่าเนี่ย ก็คือกรรมนั่นแหละ แต่ถามว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรา เราบอกไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องปัจจตัง มันรู้ได้เฉพาะตน ไหมคนเราหนีกรรมหนีไม่พ้น
อืม
อย่างคนนักมวยที่เตะกันต่อยกัน ถามว่าเขาเจ็บไหม ก็เจ็บ แต่ทำไมถามว่าคนข้างล่างที่เขาดูกันน่ะ เขาเจ็บไหม เขาไม่เจ็บ
อืม
ใช่ไหม แต่บางทีนะ เหนื่อยนะเหนื่อยจนหายใจไม่ออกบางทีแขนแขนยังยกไม่ขึ้นขาก็ยังยกไม่ขึ้นแต่คนทั้งบอกว่า เดินเข้าไปสิ ใช่ไหมเดินเข้าไปสิเดินไปให้มันเตะเหรอเดินไปให้มันต่อยเหรอ
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีเรา เราเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้วเรามองย้อนกลับมาดูตัวเองนะ เห็นไหมว่าเออ ทำไมเราจะต้อง ต้องถูกเขายุเขาแย่ ทำไมเราไม่มีทางเดินหรือไงทำไมเราไม่มีอาชีพที่เราจะทำยังไงหรือเราไม่มีกีฬาประเภทอื่นเหรอที่จะต้องทำให้เราเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถามว่ากรรมไง ถามว่าใครเป็นผู้กำหนดการกระทำของเราอะ อย่างที่อาจารย์เคยโดนกับตัวเองเออเลี้ยงปลากัด เลี้ยงไก่ชน
อืม
เห็นไหมเอาปลากัดมากัดกันเอาไก่ชนมาตีกัน เนี่ยถามว่า
อืม
ก็เราบังคับเขาอะ เห็นไหมกรรมมันก็บังคับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
อืม
เห็นไหม ถามว่าอาจารย์ได้รับกรรมส่วนนี้มาจากใครก็มาจากตาอ้าว ทำไมมาจากตา ก็ที่พระพุทธเจ้าว่ากรรมเนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์กรรมมันเป็นพวกพ้องกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นมรดก พ่ออาจารย์ไม่ได้ทำไม่ได้ทำกรรมไม่ได้เลี้ยงปลาไม่ได้เลี้ยงไก่ แต่ตาเป็นคนทำอ้าวทำไมมาตกถึงหลานน่ะ
อืม
เห็นไหมบางทีเราก็ยังสงสัยแต่พอเรามาถือศีลมาปฏิบัติธรรม มานั่งสมาธิฝึกจิตใจตนเองเราก็เลยย้อนกลับไปเห็นบุพกรรมตัวเองอ๋อ เออนี่แหละเขาเรียกว่ากรรมจริงๆกรรมมันก็ส่งผลทุกทุกขณะจิตนั่นแหละ
อืม
นะมันไม่รอเวลาหรอกแต่เราเรามีความรู้สึกว่าเรามีความคิดว่าเราเนี่ยคงจะทำกรรมมาน้อยเพราะอะไรเพราะเราทำกรรมสิ่งไม่ดีปุ๊บมันส่งผลปั๊บเลยเห็นไหม เราจึงเชื่อว่าเออ เราเนี่ยทำ ทำกรรมมาน้อยว่างั้นเราคงจะมี มีกรรมน้อยพอเราทำกรรมปุ๊บมันส่งผลปั๊บเลย เนี่ย
อืม
เราก็เลยรู้เลยว่าวิธีแก้กรรมวิธีแก้กรรมก็คือขอให้เราได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาขอขมากรรมบ่อยๆเวลากรรมมันเกิดหรือว่าทุกข์มันเกิดปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้ทำใจได้
อืม
นะเมื่อเราทำใจได้ใจเราเป็นบุญอ่ะมันก็อโหสิกรรมได้ มันก็แผ่เมตตาให้ขอขมากรรมได้นี่แหละคือทางทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ ทางสายนี้แหละก็เป็นทางสายเดียว นะที่ที่เราปฏิบัติแล้ว เราจะยังจิตใจตนเองอ่ะให้ผุดผ่องให้ผ่องใสให้มีเมตตาให้มีศีลให้มีหิริโอตตัปปะ นะความประมาทจะได้ไม่เกิดขึ้นนะเพราะเราเรากลัวทุกข์เรากลัวกรรมกรรมสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้น ขอให้เรา บำเพ็ญแล้วก็ปฏิบัติรักษาใจตนเองให้ดีอดีตก็คืออดีตกรรมที่ทำมา จะไม่ดีมากี่ครั้งกี่หนกี่เดือนกี่ปีกี่ภพกี่ชาติเราคิดใหม่ทำใหม่ ดูอย่างองคุริมานทำกรรมฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ยังฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเราจุดแล้วท่านที่ยังไม่หยุด แค่นี้เองยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เพราะฉะนั้นก็ขอ ขอให้เราเนี่ยมีสติ นะขอให้มีสติขอให้มีปัญญา รู้จักแผ่เมตตาขอขมากรรม ใจเราก็จะได้ไม่ทุกข์
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาขอให้ท่านอาจารย์พรหมชัยเนี่ยชักชวนทุกท่านให้มาตั้งใจปฏิบัติทำความดีในช่วงเข้าพรรษากันค่ะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะ ก็ ทุกปีอ่ะทุกปี คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็ แม้แต่สามเดือนเนี่ยเขายังงดเหล้าเลย เห็นไหมรัฐบาลก็ยังรณรงค์ให้งดเหล้า เพราะฉะนั้นเราก็รณรงค์ ก็คือให้เราปฏิบัติธรรม นะตั้งสัจจะกับตัวเอง วันพระไม่ทานมังสวิรัติก็ได้ นะไม่กินเนื้อสัตว์ นะแล้วก็เป็นวันพระสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบางคนไม่มีโอกาสไปวัด ก็ทำบ้านให้เป็นวัด นะทำบ้านให้เป็นวัดก็ได้ถ้าคนฉลาด นะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะทำ ทำบุญรักษาศีลเฉพาะ วันพระหรือว่าวันเข้าพรรษา นะทำทุกวันได้ยิ่งดีถ้าเราทำทุกวันได้ยิ่งดีเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเรา บางคนที่ไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมบางคนที่ไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระจิตใจก็เล่าร้อนจิตใจก็มีแต่ความลุ่มหลง นะขาดสติขาดศีลขาดธรรมทำอะไร ก็ไม่ทันคิดถ้าทำแล้วก็เกิดความประมาททำให้ตัวเองเป็นทุกข์คนให้ทำให้คนรอบข้างเป็นทุกข์ ฉะนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติธรรมเนี่ย ตั้งสัจจะกับตัวเองช่วงเนี้ยเหมือนกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ก็จำพรรษาอยู่สามเดือนตลอดไตรมาสก็ไม่ไปไหนเหมือนกันเห็นไหมมุ่งปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้กับเวไนยสัตว์แผ่เมตตาให้เก่าให้กับ ญาติโยมที่ได้มาทำบุญที่มาถือศีลมาฟังเทศน์มาฟังธรรมก็ขอให้ ผู้ผู้มีบารมีผู้มีบุญ นะได้มาตั้งสัจจะกับตัวเองว่าช่วงเข้าพรรษาเนี้ย เราจะงดอะไรเราจะรักษาศีลได้กี่ข้อก็อยู่ที่ใจเรานะไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดจาโกหกมดเท็จเพ้อเจ้อไม่หลงมัวเมาตัวสิ่งเสพติดเราก็ตั้งสัจจะเอา จะเป็นศีลข้อที่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าหรือศีลห้าศีลแปด ก็ได้นะแล้วแต่กำลังแล้วแต่ความอดทนอดกลั้นแล้วแต่ความเพียรบารมีของเรา ฉะนั้นก็ ขอบุญที่เราได้ตั้งใจ ที่เราได้ปฏิบัติเนี่ยจะได้คุ้มครองปกปักปกป้องลูกหลาน นะให้มีสติ ให้มีศีลให้มีธรรมให้มีบุญเป็นที่อยู่ที่อาศัยครอบครัวเราจะได้รักกัน ยืดยาวนานเหมือนที่พระพุทธเจ้าว่าสีเลนะสุขติงยันติเมื่อเรารักษาศีลศีลก็รักษาเราครอบครัวก็เป็นสุขสีเลนะโภคสัมปทาถ้าเรารักษาศีลเราก็จะมีทรัพย์ทั้งทรัพย์ภายนอกทั้งทรัพย์ภายในกินไม่หมดใช้ไม่หมดไม่อัตคัดไม่จนไม่ลำบากสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาก็คือหมายถึงว่าศีลประหารกิเลสลดละกิเลสที่เป็นความโลภเป็นความโกรธเป็นความหลงหมดไปสิ้นไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพก็ขอให้มีสติและมีปัญญาปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดขอให้สำเร็จด้วยบุญที่เราได้ตั้งใจไว้ทุกคนทุกท่าน
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์พรหมชัยนะคะ ในช่วงของ โพธิวัณณาบ้านนี้มีรัก ก็ขอ จบตอนช่วงเบรกนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมสิ่งที่น่าสนใจทางของทางรายการ DHAMMA FINEDAY ต่อไปค่ะ